ฉันจะต้องแก้แค้น ฉันจะต้องแก้แค้นมันให้ได้
เฮ้ยระวังเพื่อน ลงไปก่อน ลงไปก่อนถอยไป เอาเฮ้ยเพื่อน
นะ
เอาไอเชียเด้
จอกนะ
เออ เฮ้สะท้อน damage
อย่านะ แกดูนี่ เพื่อนแก
เพื่อนเพื่อน แก
แกเสร็จฉัน ยังก่อน อะไรกันเนี่ย พลังมัน
แกต้องตาย ตายไปซะไอ้เจือดเง่า เพื่อนนายเป็นไงบ้างอะ ฉันจำได้แค่ว่าฉันตกลงมาจากฟ้าแล้วก็หัวกระแทกกับพื้นไอ้เจ้าฉันก็จำอะไรไม่ได้เลย ดูเหมือนว่าไอ้เจ้านั่นมันจะเริ่มเคลื่อนไหวอีกแล้วนะเหมือนรอบนี้มันมามันแข็งเก่งกว่าเดิมด้วยฉันคิดว่ามันอาจจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นพวกเราต้องระวังตัวให้มากกว่านี้แหละ เอาเป็นว่าฉันจะระวังตัวแล้วกันนะ จริงๆนายตายไปแล้วรอบนึงอ่ะ ฮะฉันตายไปแล้วรอบนึงเอานี่แหละ แต่ฉันชุบชีวิตนายขึ้นมาใหม่แล้ว โอเคไหม
แกล้มเหลวเหรอ อ๋อ
หัวหน้าครับผมขอโทษครับคือมันมีอะไรที่ผมคาดเอาไว้ไม่ถึง
ไม่ต้องพูดแล้ว เอาเป็นว่า เดี๋ยวแกก็รู้เองว่าฉันจะทำอะไร ต้องแก้แค้น